มาเรียนรู้สามขั้นตอนเมื่อเราไปเยี่ยมเขาที่บ้าน ทำยังไงจะให้เขารักเรา หลงเราค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนันมาแล้ว แม่หนันมาแล้ว วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์ บุคคลคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่น่าสนใจว่าเทคนิคและวิธีการของเธอในการไปเยี่ยมเยียนหนุ่มในครั้งแรกว่าทำยังไงให้หนุ่มเนี่ยเขาสนใจจนกระทั่งไม่สามารถขาดเธอได้เรามาฟังกันค่ะ ค่ะ ครั้งนี้ได้สัมภาษณ์ คุณแหม่มที่บ้านของเธอ ซึ่งขออภัยในการที่มีเสียงรบกวนในขณะที่สัมภาษณ์นะคะ ก็ฟังแต่ข้อดีๆของ เอ่อ บทความที่สัมภาษณ์นะคะ ค่ะ ได้สัมภาษณ์ว่าเมื่อเราไปที่บ้านเขาแล้ว เราจะทำยังไง เราจะเรียนรู้เขายังไงเพื่อให้เข้ากันได้
เนี่ยขี้เหนียวหรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาขี้เหนียว
Zij met haar broer
เราก็ต้องดูว่า
hadden een taxi.
ทำยังไง ไม่ให้เขาเสียละ
Als, als ze dan wegspreken, dingen te slecht.
ใช้จ่าย เยอะ เหมือนกับตอนที่เขา
อืม
Ja.
อยู่คนเดียว
En nou, dan,
เราใจด้วย
dat is
เราไม่จ่ายเพราะเราไม่มีตอน
verkeerd. <laughs> Allemaal
อ๋ออ๋อโอเค
นั้นเรามานักที่นี่
weg.
อืมอืม
เราไม่มีแต่เราก็ทำเท่าที่
Als
เราไม่ต้อง
ประหยัดว่างั้นซะ
nou, gewoon een lange nek van uh, <laughs> zo.
คือประหยัดตามที่เขามีคือกินพอใช้อยู่ไม่ใช่ว่าไปช้อปปิ้งไปอะไรพวกนี้เออไม่ใช่ก็คือการกินการอยู่ไม่ใช่
ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ใช่ เออ
Killer.
ไปเที่ยวไปไหนไหนไม่ใช่
Nou, kilo, nou, dat is allemaal.
อืมอยู่ตามปกติของ
คือให้เขาคิด
เขา
เออให้เขา
De grote beer in de mond houden, dan.
คิดว่ามีเราแล้วเขาไม่มีรายจ่ายเพิ่ม
Geen, geen, nou, praat ik
โอ้โห
เอ
gewoon
ดีฉลาดนะนี่เธอ
อเออเออให้เขาคิดแล้วเขาก็คิดว่าเออมันมาแล้วเราไม่ต้อง
Ja, iedereen moet eromheen. Ja. Dat niet,
เพิ่มมากมาย
gelijk jij en ik op.
ยังมีคนทำงานบ้านให้อีก
เออมีคนทำความสะอาดทำงานบ้านแล้วเขาไม่เหงาก็จบ
Nee, dus de, nou,
เออ
เขาก็
respect is
ยังมีเสียงหัวเราะอีก
เขา พอก่อนกลับก็ส่งเงินให้เราไปรีบสอบกลับมาเลย
de centrale term.
โอ้ว้าวเข้าท่านั่น
Dan
เขา
นี่หัวดี
gewoon,
แล้วตัวที่เธอทำให้เขา รักเนี่ยเธอทำยังไง
en dat, ja, dus dan,
แล้วทำให้เขา ขาดเธอไม่ได้เธอ
dan zeg je vaak net iets
ทำยังไง
โอ้ยตอน
rechtstreeks. En dan,
พอเรากลับครั้งครั้งที่ครั้งแรกเขาก็รักเราแล้ว
ja, dus soms via het onderwerp of uh, uh, ze proberen je op een
อืม
เพราะ ไม่งั้นเขา
andere manier ook duidelijk te maken,
จะให้เราไปสอบกลับมาเหรอ
เออตอนที่เมื่อกี้ที่คุยกันนะเธอบอกว่าทำให้เขาขาดเธอไม่ได้เธอเขาไปนั่งตรงไหน
nou ja, in ieder geval niet. Uh, maar het is in ieder geval relaxed.
อ๋อ
เธอก็ไปนั่งถูกไหม
อ๋อ
เออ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 
ก็ มันก็เป็นอย่างนี้
เออ
ก็ตอนพอมาเนี่ยพอเราสอบผ่านเนี่ยเขาก็บอกว่า
Maar dat is dan weer.
ฉันไม่แต่งงาน นะ
Ja, nou, een paar keer kijkt
อ่า
อยู่มาอยู่ไม่แต่งงานเออไม่แต่งงานนะ
อย่างนี้มันเราจะอยู่ได้ไงล่ะเนี่ย
เราก็คิด อยู่โอ้
Maar het geeft, het geeft uh,
ไม่แต่งงานแล้วจะอยู่ยังไงมา
อืมฮึ
in de samenleving geeft het veel minder stress en uh,
มามีแต่วีซ่าต้องให้ เขาคุ้มครอง เราตลอด
อืม
ไม่ไหวเราเผื่อว่าอนาคตคนเรา
zo, zoals uh,
มันไม่แน่
men hier in Nederland
ทำยังไงเออแล้วทิ้งเราไล่เราแล้วคนไทย
เกิดไม่ชอบเราแล้วแล้วให้กลับเออยุ่งเลยอย่างนั้น
Gezicht, hè, dan,
คนไทยที่นี่เยอะที่ว่ามาแล้วเขาไม่พอใจก็
จ้ะ
โยนเสื้อผ้าทิ้ง
als je een
ใช่
ออกไปข้าง
gezicht maakt,
ใช่ใช่เคยได้ยิน
นอกเออ
dat
เลยสามตีสามตีสี่เนี่ย
zaken ding.
อัน
ถ้าไม่ชอบใจนี่ เอากระเป๋าเสื้อผ้าออกไป
En ook een zaken
เออแล้วก็ยกเลิกไปเลยเนี่ย
เลยอันนี้บ้านฉัน เอ่อ
ก็เลยไม่
ยกยกเลิกวีซ่าอยู่ได้อีกแค่สองอาทิตย์
เออ เอออย่างนั้นไม่เอาเราก็พยายามทำยังไงโอเคก็เลย
อืม
บอกเขาว่า
Ja, je toont je irritaties.
ไม่เป็นไร
Of
ถ้าอยู่ไม่แต่งไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็ไปหาถ้ามีคนมาแต่งฉันรีบแต่งเลยนะ
อืม อ่านี่สิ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 สำคัญ
ฉันอยากมีอนาคต เขาก็คิดเขาก็คิดแหละเขาก็คิดแหละ
เออ
Twee jaar geleden.
แต่ระหว่างนั้นก็พยายามทุกอย่างนั่นแหละคุณหนาน
Ja, ik heb
ตั้งแต่เช้า
อืม
al wel, wel weer behoefte
มาเขาตื่นตีสี่เราก็ตื่น
Ja,
เขาตื่นมานั่งสมาธิเราก็นั่งอยู่ข้างเขานั่นแหละนั่งอย่าง
อืม
Ja, zou ik op zich uitstekend zijn.
เงียบๆแล้วเขาไป
อืม
Ja,
ทำงานพอเขากลับ
อืม
มา เขาก็เห็น
als je bijvoorbeeld wel bent altijd,
เราอยู่ในบ้านพอเขาไปนั่งในสวนเราก็นั่งอยู่ตรงนั้น
even
Iedereen
แหละตรงไหนที่เขาอยู่ในบ้านนี่จะมีเราหมดแม้แต่ใน
ติดตามตลอด
แม้แต่ในครัวหรือว่าตรงคอมพิวเตอร์เขานั่งเราก็นั่งอยู่ข้างๆพอเราออกไป
Ja, ja,
มันขาดเราไม่ได้หรอกพอมีอยู่วันหนึ่ง
ที่เดียวที่เธอไม่เข้าไปกับเขา
<laughs> ห้องน้ำ <laughs> ก็มีอยู่วันแหม่มก็ไปแหม่มไปเดินช้อปปิ้งอ่ะไปทั้งวัน
ห้องน้ำ อืม
ไปทั้งวันเขาโทรศัพท์ถาม
นี่เป็นบททดสอบใช่ไหม
เออทดสอบว่า
ว่าเขาขาดเราได้ไหม
เออมันขาดไม่ได้คิดถึง
Wat voor
ไปช้อปปิ้ง
เราเลยนะไปไม่ถึงสองชั่วโมง
เออ
อยู่อยู่ตรงไหนแล้ว
โทรตามเลย
เออโทรตามเท่านั้นแหละคุณหนานเลยสองปี
Uh, buitenboord
รีบแต่งงานเลยกลัวเราจะไปหาเจอคนอื่นแต่ง
อ่า อ่านี่ฮะ
<laughs> จบ
เออนี่ที่ที่คุณเขาพูดนี่คือ
Je kan van hieruit, uh,
ในระยะเวลาที่มาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย ทำยังไงให้ผู้ชาย
kan je, kan je van hier een uurtje uit uh, vertrekken of niet?
นี้ขาดเราไม่ได้ ก็คือหนึ่งดูแลเขาอย่างดีสองที่ไหนก็ show up อยู่ตลอดเวลาว่าเออนะฉันอยู่ข้างๆคุณ
Dan kan je zo naar de
นะแล้วบททดสอบที่จะดูว่าเออเขาขาดเราได้หรือไม่ได้คือลองหายไปจากชีวิตเขาสิว่าเขาจะคิดยังไงก็โทรตามทันทีด้วยความ
plassen of uh,
ไม่เกินสองชั่วโมงเลยอยู่อยู่ตรงไหนแล้วอยู่กลับบ้านได้ไหมไม่เกินสองชั่วโมง
ห่วงใย น่า น่าเห็นไหม อ่า
Maar ook eentje met een kajuitje, nog eentje dat je
เขาขนาดไป อังกฤษเขายังเขายังโทรไปถึงว่าอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยคิดถึงเออ
ไม่เสียตังค์เลยตอนนี้ผู้ชายขี้เหนียวคนนั้นไม่เสียตังค์เลยไม่เสียดายตังค์เลยเออ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะคุณหนาน
เออ
เงินในธนาคารมีเท่าไหร่ล่ะ
อืม
มีเท่าไหร่ก็ให้เราดูหมดเออให้เราดูหมดแม้แต่ว่ารีบส่งเงินกลับเมืองไทยนี่ส่งไป
เอาก็เราเป็นคนคนเดียวกันแล้วเออ
ก่อนเราอีก
Waar we nu wel water
เออ นี่ไอตัวนี้ก็คือมันเป็นอย่างที่อย่างที่หลายคนบอกว่าผู้ชายขี้เหนียวผู้ชายขี้เหนียวเนี่ย
ไม่หรอก
ที่ที่อ่าเนเธอร์แลนด์มันไม่ใช่ขี้เหนียวแต่ว่า
เขาดูเรา
มันเป็นเหมือนว่าเขาเขามี plan ชีวิตในการใช้เงินนะ
เออใช่
แล้วถ้าผู้ชายผู้ชายเฟอะฟะคือจ่ายไปเลยเนี่ยเราไม่เอาเป็นผัวใช่ไหม
โอ้โหจะเหลือเงินเหรอคุณหนาน
เออ
เออจะเหลือ
เราก็ต้องเอาผู้ชายที่มี plan ในการใช้เงินถูกไหม
แหม่มเห็นอยู่นะมีนะผู้ชายผู้ชายฮอลแลนด์กับผู้หญิงไทยแต่งงานแต่งงานกันไปไหนเฮไปไหนเที่ยวผลสุดท้ายสิ้นเดือนเงินไม่เหลือนะมายืมเงินแหม่มประจำ
อืม โอ้โถถ้างั้นขอยืมตังค์หน่อย
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงคือเขาไม่มีเงินสะสมไงเขามีแต่เงินไปเที่ยวแต่เขาไม่มีเงินแม้แต่ไปเมืองไทยก็รูดบัตรเครดิตกลับมาก็ใช้หนี้
อืม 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 อ่าได้เห็นไหม
แต่ของเรามันไม่ต้อง
เออนี่คือเราเลือกผู้ชายอย่างมีสมองถูกไหมแต่ว่าถ้าบางคนนี่เลือกเอาความเฮฮาปาร์ตี้เอาแบบไม่มีแผนหรือว่าเอาแค่ความสุขโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอย่างนี้ก็จะต้องมีปัญหาอย่างของแหม่มนี่ถือว่ายอดเยี่ยมคุณผู้ชายเขา
อืม
ตอนนั้นที่บอกว่าขี้เหนียวเนี่ยก็คือเขามีการวางแผนในการใช้เงินของเขาแล้วก็มีการเก็บ เก็บเงินแล้วก็พอตอนนี้เราสบายแล้ว
แล้วรู้ไหมว่า
อืม
จากที่ว่าเขาไม่เคย เรื่องเงินเนี่ยเราไม่เคยสนใจเงินเขา
อืม
ตลอดเวลาเราอยากเห็นเราอยากรู้ว่าเงินผัวเรามีเงินเท่าไหร่เราอยากรู้อยากอยากอยากได้แต่ไม่พูดก็อยากก็ได้แต่เห็น
จริงๆเราอยาก อยาก อยากแต่ไม่พูด เออ อืม
ผลสุดท้ายเขามาเสนอให้เราเอง
อ่า
อันนี้เพราะว่าความที่เราไม่อยากได้ไง
อืม
เขาก็รู้แล้วโอ้อยู่มากี่ปีแล้ว
จริงๆเราอยากได้ตาเราเป็นไฟอยู่แต่เขาไม่รู้เราซ่อนแอบไว้
แต่อยากได้ถามว่าอยากได้แต่เราไม่ทำใช่ใช่อันนี้คือเรื่องคืออย่าโลภถ้าเราโลภแล้วเนี่ย มันจะหมด
อืม
มันมีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งที่เห็นอะไรก็จะได้เขาให้บัตรคือกดเงินรูปร่วมก็ไปกดใช้ใหญ่เลย
อ่า อ่า
ผลสุดท้ายผัวเป็นหนี้ เลิกกันนะ
แล้วใครล่ะเป็นหนี้แล้วก็เป็นด้วยกัน
ผัว แล้วก็บินกลับไปเมืองไทยคนเดียวตอนนี้ผัวก็เลยว่าไม่ต้องกลับมาอีกเลย
อ่า จบแล้ว
จบ
จบชีวิตรักแล้ว
มันมีมันมีมันมี
เพราะว่าเราการที่เราจะมีสามีต่างต่างชาติเนี่ยมันก็เหมือนมีสามีไทยนั่นแหละความมั่นคงของชีวิตครอบครัวคือเราจะต้องร่วมกันสร้างถูกไหมคุณแหม่มเออนี่แหละอยากเล่าให้สาวๆบ้านเราฟังถ้าเผื่อมีสามีต่างแดนนะเธอนะขอขอบคุณคุณแหม่มที่ให้ความรู้และขอให้คุณแหม่มและที่รักเจริญรักเจริญสุขค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับสาวที่ไปเดท แล้วก็ไปเยี่ยมเยียน แฟนหนุ่มที่บ้านเขาในครั้งแรกนะว่าเราจะทำยังไงให้เสน่ห์ของเรานี่เพิ่มพูนจนกระทั่งเขาไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีเรานะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณแหม่มที่ได้บริหารจัดจัดการจนกระทั่งชายหนุ่มคนนั้นไม่สามารถขาดเธอได้นะคะ ยังไงก็กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ให้แม่หนันด้วยนะคะ ขอให้สมหมายสมหวังค่ะ